ในตอนนี้นะครับเราจะนำพระนางพญาเนื้อสีดำนะครับ กรุจังหวัดพิษณุโลกนะครับ มาลองส่องดูเนื้อหามวลสารดูนะครับ ก็พระองค์นี้ก็ แปลกดีนะครับ เห็นเป็นสีดำด้วยนะครับ
Ready go? One, two, three.
เรามาดูพระนางพญาองค์นี้นะครับ พระนางพญาองค์นี้เป็นพระที่มาจากกรุ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อสีดำนะครับ ซึ่งมีท่านเจ้าของเขาได้เก็บไว้นะครับ ก็เห็นเป็นสีดำนะครับ ก็เลยขอมาส่องดูเนื้อหามวลสารดูนะครับ ว่าเนื้อหามวลสารของพระ ที่เป็นสีดำนะครับ อันนี้เป็นพระดินเผานะครับ ซึ่ง สันนิษฐานว่าน่าจะถูกเผาด้วยความร้อนค่อนข้างสูงนะครับ เลยทำให้เนื้อพระเนี่ยกลายเป็นสีดำนะครับ ก็รูปลักษณ์ลักษณะนะครับ พวกตำหนิอะไรต่างๆ ท่านก็จะเห็นนะครับ พระนางพญานะครับจะต้องมีเส้นนะครับที่หูนะครับ แล้วมีเส้นนี้หนึ่งเส้น แล้วมีเส้นน้ำตกนะครับ ส่วนแขนของวงแขนขององค์พระนะครับ ต้องโค้งงดงามนะครับ ท่านเห็นความโค้งของแขนครับ อันนี้ก็เป็นพระนางพญาเข่าโค้งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู เนื้อหากันต่อไป นี้ก็ด้านข้างนะครับ ท่านจะเห็นรอยตัดพิมพ์นะครับ ที่จะเป็นรอยปาดเฉียงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับของตัวพระนางพญานะครับ ในตัวขององค์พระท่านจะเห็นความนูนนะครับ เห็นความโค้งเว้าของแบบพิมพ์ทรงนะครับ ซึ่ง ถ้าท่านไปดูของที่ทำขึ้นใหม่นะครับ ก็อาจจะมีลักษณะที่คล้ายบ้างแตกต่างบ้างครับ ท่านก็ต้องดูที่เนื้อหาเนื้อของดินนะครับ ว่ามันมีลักษณะความเก่าความแห้งอย่างไรครับ อันนี้ก็เป็นใต้ฐานในรอยตัดนะครับ ทางด้านหน้านะครับขององค์พระนะครับ เราก็จะเห็นว่าเนื้อพระ ค่อนข้างแน่นครับ เรียบแล้วก็เนื้อละเอียดนะครับ ตรงนี้ ก็ไม่ค่อยเห็น ตัวเม็ดกรวดอะไรเท่าไหร่ครับแต่เนื้อก็เป็นสีดำนะครับ เนื้อค่อนข้างละเอียดมากนะครับ ก็มีลักษณะพิมพ์ทรงที่สวยงามนะครับ ซอกแขนอะไรก็ลึกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ภายใต้กล้องขยายกำลังสูงนะครับ เรานำมาส่องดูภายใต้กล้องนะครับ เราก็จะเห็นว่าเนื้อของพระนะครับ ค่อนข้าง ละเอียดนะครับ เนียนมากนะครับ ก็เกศก็จะเอียงไปทางนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอกลักษณ์ปกตินะครับ ก็จะเห็นผมนะครับ เห็นหู นะครับ ท่านดูความเหี่ยวย่นของตัวเนื้อพระนะครับ และเนื้อพระก็จะมีความแห้งนะครับ พระองค์นี้ผ่านการล้างทำความสะอาด เอาคราบออก บางส่วนครับ ท่านจะเห็นนะครับ แต่เดิมน่าจะมีคราบเกาะอยู่เต็มนะครับ เนี่ยจะมีเส้นนะครับ ที่ท่านสามารถเห็นได้นะครับ เนื้อจะเนียนละเอียดมากก็เห็นกรวดอยู่บ้างครับเม็ดกรวด แต่ก็ไม่เยอะนะครับ มีบริเวณแขนและซอกแขนท่านจะเห็นความแห้งของผิวพระนะครับ เนื้อพระก็จะมี การยับย่นนะครับมีความแห้งในตัวของมันเอง ท่านจะสังเกตได้นะครับ อันนี้ยังเป็นคราบกู่นะครับ ท่านจะเห็นความแห้งของตัวเนื้อพระนะครับ มีบริเวณด้านข้างบริเวณโค้งของแขนนะครับก็เห็นการโค้งลงมาที่อ่อนช้อยนะครับ อันนี้บริเวณหน้าตักที่เป็นลักษณะโค้ง เนื้อพระก็ค่อนข้างมีความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับท่านสังเกตตรงนี้ก็จะมีเส้นชายจีวรหรือว่าเส้นน้ำตกหนึ่งเส้นนะครับ ท่านจะเห็นความแห้งนะครับที่ซอกของผิวนะครับ พระก็ดูมีการยุบตัวนะครับของเนื้อหามวลสาร ท่านเห็นความแห้งความเหี่ยวย่นของตัวพื้นผิวนะครับท่านสังเกตได้นะครับถ้าเป็นพระ ของเก่านะครับ เรามาดูด้านหลังขององค์พระนะครับด้านหลังขององค์พระก็จะเห็นว่ามีลักษณะเรียบนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปส่องดูภายใต้กล้องขยายนะครับ ถ้าหลังทางด้านหลังขององค์พระนะครับท่านจะเห็น ถูกอัดแน่นและปาดเรียบนะครับก็จะมีรอย ยับย่นนะครับหรือรอยยุบตัวตามธรรมชาตินะครับท่านจะสังเกตได้ เนื้อพระก็จะมีความแห้งนะครับ อันนี้ องค์นี้เป็นพระที่ดูแล้วมีเม็ดกรวดน้อยนะครับ เนื้อพระละเอียดมาก เห็นเม็ดกรวดด้วยนะครับมีเม็ดกรวดอยู่ปะปลายนะครับ ด้านนี้ก็เห็นเม็ดกรวดนะครับ ผิวพระดูมีความแห้งมีความยับย่นท่านจะสังเกตได้นะครับ เรามาดูลักษณะรอยปาดทางด้านข้างนะครับลักษณะรอยปาดทางด้านข้างเนี่ยมันจะเฉียง นะครับ คือการตัดเนี่ยเราจะเห็นสภาพนะครับความเฉียงของการตัดพิมพ์นะครับจะเป็นลักษณะ พระนางพญานะครับจะมีลักษณะการตัดเฉียงแบบนี้ตลอดนะครับถ้าเป็นขอบเรียบๆเนี่ยแสดงว่าไม่น่าจะใช่นะครับเดี๋ยวเราจะไปส่องดูภายใต้กล้องนะครับ เราขยายดูนะครับ เราก็จะเห็นรอยการตัดพิมพ์นะครับ เห็นความแห้งของผิวพระนะที่ซอกก็จะมีคราบดินคราบกุนะครับติดอยู่นะครับ นี่บริเวณหน้าอกพระนะครับก็จะเห็นคราบอันนี้พระองค์นี้ผ่านการเอาคราบออกไปจำนวนมากแล้วนะครับ ท่านจะเห็นความแห้งนะครับของพื้นผิวนะครับ เมื่อเราสังเกตครับเราจะเห็นความแห้ง พระสีดำเนี่ยเนื่องจากเกิดจากการเผานะครับที่ใช้ความร้อน น่าจะเป็นพระที่อยู่ในโซนที่วางบนที่เจอความร้อนสูงๆครับเลยทำให้พระเนี่ยกลายเป็นสีดำนะครับ เรามาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็มีลักษณะคล้ายกันนะครับ ท่านจะสังเกตดูธรรมชาติของการตัดพิมพ์นะครับ เห็นความแห้งของพื้นผิวนะก็จะมีกรวดอยู่บ้างประปรายนะครับ อันนี้บริเวณหน้าของพระนะครับ ท่านจะเห็นนะครับมันจะมีความโค้งความอ่อนช้อยของพิมพ์ทรงนะครับ อันนี้ท่านจะเห็นความแห้งนะครับของพื้นผิวนะครับ ท่านเห็นนะมันจะมีความแห้งเห็นรอยตัด เห็นกรวดบ้างครับ ที่จมอยู่ในตัวเนื้อพระนะครับ ท่านเห็นความแห้งความยุบตัวของผิวนะครับ นี่เราก็จะแสดงให้ดูนะครับทั้งด้านหน้าขององค์พระนะครับ ด้านหลังนะครับขอบข้างแล้วก็ก้นของพระนะครับเราจะเห็นร่องรอยการตัดนะครับแต่ว่าสภาพหน้าพระ ก็มีความเรียบนะครับมีความแน่น เนื้อค่อนข้างละเอียดนะครับท่านก็จะเห็น พิมพ์ทรงที่ชัดเจนนะครับของพระ สมเด็จพระนางพญานะครับ ก็จะเห็นตำหนิต่างๆนะครับที่ท่าน ควรจดจำไว้นะครับก็จะมีลักษณะพิมพ์ทรงซึ่งท่านก็จะสามารถไปดูได้โดยทั่วไปนะครับที่มีคนแสดงไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็เพียงนำมาแสดงให้ท่านดูเนื้อหามวลสารนะครับ ว่าลักษณะเนื้อหามวลสาร แบบที่เป็นพระพิมพ์สีดำแบบนี้ก็มีด้วยนะครับก็เพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับท่านในการศึกษาและสะสมนะครับ ก็จบตอน พระนางพญาเนื้อสีดำกรุจังหวัดพิษณุโลกเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ
โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Asawararit Easy Life Channel